สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับในส่วนของ vivo Y สองหนึ่ง นะครับ เครื่องนี้นะครับ ลูกค้านั้นต่อสายชาร์จจากรถมาแล้วเครื่องเกิดการช็อตที่ส่วนของชุดตูดแพดชุดตูดล่างนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่าล่าสุดนะครับที่ ตรงนี้นะครับ อันนี้ไหม้เลยเห็นไหมฮะจุดดำๆเห็นไหมครับคือเกิดการไหม้ของตัวเครื่องนะครับ อ่าไหม้ของชุดตูดชาร์จล่างนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เราต้องแยกออกก่อนว่า ระบบเนี่ยชาร์จช็อตเนี่ยช็อตจาก ชุดไหนก่อน อ่าจากการแยกแล้วนะครับ ผมแยกออกมาก็คือในส่วนของตรงนี้ช็อตนะครับ ตรงนี้นะครับช็อต นะครับโอ้แน่นอนนะครับว่า ชุดที่เราจะต้องวัดนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราจะเช็คอะไรก่อนดีนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ย่านไดโอดนะครับ ให้เราวัดในส่วนของที่เป็นเสียงนะครับ วัดก่อนว่าในส่วนของ C เนี่ยช็อตหรือเปล่านะครับ จิ้มกาวนะครับ นะเห็นไหมครับ ก็คือ C นะครับ ในส่วนของมินินะช็อตนะฮะ จะมองไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อ่ะ C นะครับช็อตนะครับ อ่ะแน่นอนนะครับ เราอย่าเพิ่งดีดนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยนะครับ ชุดที่มันช็อตบ่อยนะครับ ดูดูผ่านกล้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวดู จะได้ภาพชัด เดี๋ยวผมถ่ายในกล้องให้นะครับถ่ายที่ตัวกล้องนี้จะได้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ให้เราวัดในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ วัดก่อนว่า C นะครับเม็ดนี้ช็อตไหมนะครับ อ่ะแน่นอนนะครับ ถ้า C เม็ดนี้ช็อตลายชาร์จก็ต้องช็อตเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนตูดไปแล้วนะครับ เนื่องจากตูดไหม้ด้วยนะครับ เนี่ย ลายชาร์จก็คือลายนี้นะ ช็อตครับ แน่นอนนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยช็อตเลยนะครับ เครื่องเช็คชาร์จก็จะดับไปด้วยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเป่านะครับ อ่า ไอ ซี ที่เป็นอ่าที่บล็อกกาวนะครับ อีพ็อกซี่มาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการละลายกาวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเป่าปุ๊บเนี่ย พวกนี้มันจะขามจะลอยนะ พวกนี้ขาลอยหมดเลยพวกนี้ขาจะขาจะลอยนะ มีตะกั่ว ปิ้นออกมานะครับ อย่างไรก็ให้เราละลายกาวก่อนแล้วกันนะครับ น้ำยาละลายกาวนะครับ ก็ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ ละลายกาวเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีก็สั่งได้นะครับ อันนี้มีของของเข้าตลอดนะ มีมีของตลอดเลยตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ผมทำการละลายเสร็จแล้วนะครับ โอเค ละลายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่ะเดี๋ยวเราวางก่อนนะครับ วางนิดนึงนะครับ กันเวลาเราเป่าปุ๊บเนี่ย ไอ ซี มันหลุดนะฮะ เดี๋ยว วางล็อกนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเรามามาสรุปไปพร้อมกันว่าสิ่งที่จะต้องเสียอะไรบ้างนะครับ ตัวไหนที่ดีดออกได้ ตัวไหนที่ต้องใส่เก็บไว้นะครับ จะได้รู้ไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จะทำการยกก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ ลองยกเม็ดนี้ออกก่อนนะครับ เม็ดดำๆเนี่ย โอเคนะครับ สกิดออกนิดเดียวนะครับ อ่ะ ซีหลุดด้วย อ่ะ ดีดออกไปเลยนะครับ อ่ะ ที่จริงเม็ดนี้นะครับ มันช็อตนะ เดี๋ยวเราวัดก่อนนะครับ ยกออกแล้ววัด หาได้ทั่วไปนะครับ เม็ดนี้หาได้ได้ทั่วไปนะครับ มีเยอะด้วยนะครับ ตามบอร์ดตามอะไรพวกนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราวัดก่อนนะครับ ว่ายังช็อตอยู่ไหมนะครับ ยังช็อตอยู่นะครับ อ่ะ ถ้ายังช็อตอยู่เราก็ อ่ะ เอาอีกเม็ดหนึ่ง ในตัวนี้ดีดออกดีครับ น่าจะไหม้ทั้งชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยไหม้แล้ว ระวังนิดนึงนะครับ มันอยู่ใกล้ไม้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราวัดดูก่อนว่ายังช็อตอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าเราตัดฝั่งนี้ออกไปแล้วนะครับ อ่ะ ไม่ช็อตแล้วนะครับ ไม่ช็อตแล้วนะครับ เดี๋ยววัดฝั่งนี้ดูนะครับ อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่ช็อต แสดงว่าเม็ดช็อตด้วยนะครับ อ่ะ เม็ดช็อตด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเม็ด เม็ดช็อตด้วยนะครับ ถ้างั้นนะครับ อ่า สิ่งที่เราต้องหามาใส่นะครับ ก็ในส่วนของตัว C นะครับ ในส่วนของ C แล้วก็ C เก็บประจุนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ให้เราหามาใส่นะครับ ก็เวลาเจองานนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เม็ดนี้ที่เราดีดออกไปสามารถต่อตรงได้นะครับ สามารถต่อตรงได้เลยนะครับ ทำอะไร ไปวะ ในส่วนของเม็ดนี้นะครับ ในส่วนของเม็ดนี้เรา สามารถต่อตรงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อ๋อในส่วนของอ่าตรงนี้นะครับ เราสามารถต่อตรงได้เป็นแบบนี้ได้เลยนะครับนะตะกั่วพาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับนำ C นะครับ ในส่วนของตัว C นะครับ มาวางนะครับ
เข้าเข้าไม่ได้
เขามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ผู้หญิงผู้หญิงสองสามคน ผู้หญิงสองสามคนยืน อะไรกัน
ทำอะไรครับ
ตรงนี้มันตรงนี้มันเปิด เอาตรงไปติดตรงไหนบ้างคะ
ไม่จะทำอะไรครับ ตอนนี้เข้าเข้าไม่ได้แล้วนะครับ
ฮะ เนี่ย
หลังจากนะครับเราต้องหาในส่วนของ C นะครับมามามาเปลี่ยนนะครับ คือในส่วนของนี้หาหาได้จากบอร์ดทั่วไปได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จึงวางตะกั่วลงไปนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับให้เราหา C ในส่วนของตรงนี้มาวางกลับลงไปนะครับ หลังจากนะครับที่เราวางไปแล้วนะครับเราก็กลับมาวัดนะครับ กลับมาวัดดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลอง test ชาร์จกันนะครับว่า ไฟจะเข้าไหมเปอร์เซ็นต์จะขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ
เงินเงินกาแฟ
หลังจากที่เราชาร์จนะครับ เราก็มา test ชาร์จดูนะครับ
ใช่ใช่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ผมผมไอ้ของที่ซ่อมมา อ๋อ ไอไอ อ๋อไอของที่ที่ซ่อมแน่เลย นะ ที่ว่า
อ่ะมาแล้วนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไอ้ตรงที่ว่าไอ้ตัวตอนรอบแรกหรือรอบสองนะยังไงเพราะว่าถ้ารอบแรกคือของที่
นะครับ
อ๋อของของของที่ข้าวไอ้ของที่ซ่อมใช่ใช่
ก็มามาดูนะครับก็ชาร์จนะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่
ก็ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ใช่ใช่ แต่พูดมันไวยอมรับยอมรับไว้พูดมันไว
อ่ะโอเคนะครับก็
แต่ว่าเราไม่ได้
จบงานไปอีกหนึ่งอ่าตัวเลขนะครับ หนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเครื่อง
ใช่ใช่
vivo วาย สอง หนึ่ง นะครับ อาการชาร์จช็อตนะครับหรือว่าชาร์จระเบิดนั่นเองนะครับ
ราคามันสูง เราก็เลยว่าเงินเงินเงินหลักหมื่นอะตังค์เลย